สวัสดีครับ ผมสุวัสดิ์ คงเพชรนะครับ วันนี้มี ไอเดียนะครับ lick กีตาร์ ง่ายๆนะครับ เป็นการผสมนะครับ ผสมระหว่าง Major Blue Scale กับ Minor Blue Scale นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ เป็นเป็นลูกเล่นนะครับ ตอน ตอนจบเพลงหรือว่าเล่นใน lick ในเพลงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างการเล่นอยู่บนคีย์ A นะแล้วกันนะครับ บน A นะครับ A A major ธรรมดา อย่างที่ถ้าเราจะเล่น lick นี้นะครับ อาจจะใช้คอร์ดที่เป็น dominant เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น เอ เจ็ด นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของสเกลก่อนนะครับ เริ่มที่ minor scale นะครับ blue minor blue scale นะครับ ก็มาจาก minor pentatonic นะครับ เพิ่มโน้ตตัว flat ที่ ห้า เข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือครบสเกลมัน หก โน้ตนะครับ ต่อไป major blue scale หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คืออที่ผมชอบใช้เรียกก็คือ country scale นั่นเองครับ ก็จะมาจาก A major pentatonic A major pentatonic หนึ่งครับโน้ตที่ หนึ่ง สอง ครับ สาม ห้า หกใช่ไหมครับ นี่เราเพิ่มโน้ตตัว flat สามเข้าไป หนึ่ง สอง flat สาม สาม ห้า หก กลับมาหนึ่งใหม่ อันนี้คือ major blue scale นะครับ ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ดูนะครับ ใช้สองสเกลรวมกันนะครับ เริ่มจาก major blue ก่อน หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม ต่อไปตรงนี้เป็นโน้ตโน้ตใน minor minor blue นะครับ หก แฟลตเจ็ดแฟลตเจ็ดมาจาก minor blue scale นะครับ แล้วก็หนึ่งกลับมาหนึ่งใหม่ ทีนี้รวมสองสเกลรวมกันก็จะเป็นทางนิ้วอย่างนี้ การรวมสเกลเนี่ย ครับจะใช้จะใช้ในแนวที่เป็น rock and roll แล้วก็ rockabilly ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใช้สองสเกลรวมกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราสามารถรวมสเกล อย่างเงี้ยรวมกันได้นะครับ เพื่อนๆจะเอาสเกลอื่นมารวมกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แนวดนตรีที่นิยมใช้นะครับ ก็จะทำให้ขอบเขตการเลือกใช้โน้ตของเรา มีกว้างขึ้น มีมีตัวเลือกในการเลือกใช้โน้ตได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ค่อนข้างง่าย ๆ เลยนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะลองเรียบเรียงโน้ตให้ดูนะครับ ว่าเวลามันเป็นมันเป็น music เป็นดนตรีแล้วเนี่ย เสียงก็มาเป็นไงผมลองเรียบเรียงดู อันนี้เริ่มจากอ่า Major Blue นี่นะครับ นะเอาต่อไปเข้า Minor Blue หนึ่ง นะครับ นี่ก็ได้ครับ นะใช้สำเนียงสไลด์แฝงเข้ามาหน่อย นะครับ แล้วก็จบคอร์ด อ่ามันก็ได้ยินเสียง ของคอร์ดแล้วก็เสียงของสเกลไปด้วยนะครับช้าๆ หรือว่า จบตัวแฟลตสามเพื่อจะได้ลงคอร์ด Dominant เซเว่น อ่านะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ lick เดียวกันกับเมื่อกี้จะจบตัวตัวเจ็ด major อ่าออกแจ๊สเลยจบด้วยคอร์ด R อ่า major สิบสาม ก็ได้เหมือนกัน จบคอร์ด major เซเว่น อ่า ก็พอได้เหมือนกันนะครับเห็นปะเห็นป่ะว่าการ ใช้สเกลเดียวกัน lick เดียวกันนะครับเลือกโน้ตจบต่างกัน มันก็นำพาไปสู่การลงคอร์ดที่ต่างกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับวันนี้ก็สรุปสั้นๆก็คือไอเดียการใช้ Major Blue Scale กับ Minor Blue Scale ผสมกันนะครับแล้วก็สร้าง lick ขึ้นมานะครับบนคอร์ดแค่คอร์ดเดียวนะครับ ไอเดียเนี่ยผมจะชอบใช้บนเวลาเล่นเล่นเพลงที่มันมีคอร์ดเดียว นะครับอาจจะเป็น A blue คอร์ดเดียว เล่นยังไงให้มันไม่ตัน จะใช้ Major Blue ออก Minor Blue ใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองเอาไป ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับสรุปก็คือวันนี้เป็นการใช้งาน Major Blue Scale กับ Minor Blue Scale นะครับ แล้วก็การเลือกโน้ตจบ เวลา lick สุดท้ายจบเพลงนะครับเป็นลายเส้นนะครับ การเลือกโน้ตจบที่ต่างกันก็นำพาไปสู่การลงคอร์ดที่ต่างกันด้วยนะครับเลือกให้เหมาะสมนะครับ กับคอร์ดนั้นๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นดูประมาณเท่านี้นะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ